แล้วกล้องนี้นะ
หลังจากนี้คือเราต้องเป็นหลักในการดูแลคุณแม่ต่อด้วย ตอนนี้กำลังใจแชมป์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ กำลังใจดีครับดีครับกำลังใจ เรา3คน4คน ค่อนข้างรักกันมากครับสามัคคีกันมากครับให้กำลังใจกันดีครับ
เมื่อกี้คุณพ่อได้คุยกับคุณพ่อบ้างคุณพ่อส่วนใหญ่แล้วเขามีพูดอะไรประโยคหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เขามักพูดบ่อยๆหรือฝาก แชมป์ไว้บ่อยๆมีแบบที่แชมป์จำได้บ้างไหม
ฝากฝังเรื่องที่ฝากฝัง
คือตอนที่เขาป่วยเขาก็บอกครับว่า เขาไม่ได้มีห่วงอะไรแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ แบบลูกๆทั้ง3คนก็ แบบโตไปก็ตอนคือ ลูกๆทั้ง3คนก็แต่ละคนก็ ต่างประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูแลตัวเองได้แล้ว ครับดูแลแม่ดูแลยายได้ ครับก็เขาก็ไม่ได้มีห่วงอะไรครับ
สิ่งที่พ่อสอนบ่อยๆแล้วแบบชอบเตือนแชมป์บ่อยๆคือเรื่องอะไรครับ
อย่าใจร้อนครับ
อืม
ใช่ครับมีสติเยอะๆ ก็หลักๆก็อย่าใจร้อนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
จำได้ไหมคะ
แล้วเราทำ
ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs>
แต่ว่าอย่างอื่นเราก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรที่ทำให้คุณพ่อต้องเป็นห่วงเราแล้วใช่ไหมคะหมดห่วงเราได้แล้วอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าคุณพ่อไม่มีห่วงอะไรแล้วคุณพ่อก็ จากไปอย่างสงบแบบปลงได้100%จริงๆครับ
ในฐานะลูกชายเองทำหน้าที่ของลูกชายอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้ว
ครับ ก็เต็มที่ครับผมเต็มที่ดีที่สุดเท่าที่
อืม
ลูกชายคนหนึ่งจะทำให้พ่อได้ครับ
อืม
ครับ
กับผู้ชายคนนี้ล่ะคะเป็นฮีโร่ของเรามาตั้งแต่เด็กเหมือนกันเขาเป็นยังไงบ้างในมุมของแชมป์เอง
ใช่ครับใช่ครับ เป็นยังไงบ้างในมุมของผมเองก็ พ่อผมเป็นต้นแบบที่ดีครับ เป็นพ่อที่ ไม่เคยบังคับอะไรผมเลย
อืม
ครับผมแล้วก็สอนให้เราคิดตั้งแต่เด็ก ครับผมแบบให้เราพิจารณาให้เราคิดว่าเหตุที่การที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงแล้วควรจะอยู่กับมันยังไงควรจะปรับตัวยังไง ควรจะแก้ปัญหายังไง ครับผมเหมือนกับเขา ผมมองว่าเขาก็ช่วยวางรากฐาน ตั้งแต่เด็กเลยครับ ซึ่งมันดีมากๆครับผม
อืม เราจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่เหลืออยู่ในบ้านตอนนี้แล้วกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวไปเลยไหมคะเสาหลักของครอบครัวไปเลยไหม
อืม ในความเป็นจริงแล้วบ้านผมก็ช่วยๆกันครับคือไม่ใช่ผม จะเป็นหลักคนเดียวครับคือทุกคนสมมุติว่าในบ้านมี4คน ทุกคนก็แบ่งไปคนละ25%จะไม่มีคนใดคนหนึ่ง70%และที่เหลือ30%ครับผม
อืม อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่แบบ เรื่องเจ้าหนี้เราที่แบบ
ครับ
สร้างปัญหาให้เราไว้จนเราต้องขอร้องเขาให้จ่ายมาเถอะเพราะว่าเราต้องใช้เงินรักษาคุณพ่ออะไรเงี้ยตอนเนี้ย ทุกอย่างยังไงบ้างแล้วมีความคืบหน้าหรือยัง
ก็รอขึ้นศาลครับ
อืม
วันที่20พฤษภา67เนี่ยครับผม น่าจะเป็นในชั้นสืบพยานครับ ครับผม
แสดงว่าจน
ก็ไปขึ้นศาลที่อุดรเหมือนเดิมครับ ใช่ครับ
แสดงว่าจนถึงวันเนี้ยตั้งแต่วันที่เราทวงเงินเขาก็ยังไม่ได้คืนเรา
ไม่ได้ครับตั้งแต่วันที่ออกข่าวไปก็ไม่ได้
ยังไม่ได้เลย
ไม่มีครับ
ไม่มีติดต่อมาเลย
ติดต่อมาไหม
มีติดต่อมาไหม
ติดต่อมาแต่ไม่ได้อะไรคืบหน้าเลย
ต่อมาไหมจากวันที่ออกข่าวไปใช่ไหมครับ ต้องไปย้อนดูแชตอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เขาคุยกับแชมป์เลยใช่ไหมครับเวลาถ้าเกิดติดต่อมาคุยกับแชมป์โดยตรง
ครับไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ตอนที่
มีเรื่อง
ผมทวงถามไปอะครับก็ผมก็เป็นคนทวงถามไปเอง
อา
อืม
ครับผม
แต่ก็ยังไม่ได้เงินอะไรคืนมา
ใช่หลังจากที่ออกข่าวไปก็ยังไม่ได้
เงินคืน
ไม่ได้เลยครับใช่ครับ
จริงๆเราคิดว่าเขาทราบไหมว่าเราจำเป็นต้องนำเงินมารักษาคุณพ่อ
ผมว่าทราบนะพี่ออกข่าวขนาดนี้
อืม
นึกออกไหมเพราะว่า
แต่เขายังนิ่งอยู่ได้
เพราะว่า คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่คือเรื่องใหญ่มาก
อืม
คือทุกผมว่าทุกคนก็เห็นข่าวอะครับพี่ ใช่ครับว่าเราจำเป็นต้องใช้เงินในการรักษาจริงๆอะครับและยิ่งพอมาโดนคุณแม่ป่วยอีกคนหนึ่งมันก็ทุกอย่างมันก็ คูณ2คูณ3อะพี่ ครับ
สำหรับเราก็คือวิกฤตเลยเหมือนกัน
ก็หนักมากครับใช้คำว่ามันหนักมาก
จริงๆลึกในใจเรารู้สึกไหมว่าเขาไม่เห็นใจเราเลย
<chuckles> ก็ อืมขอไม่ตอบได้ไหมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <chuckles> ครับ
อืม
วันนี้เราอยากบอกอะไรถึงเขาไหมคะ
ก็
ก็จนถึงตอนนี้ก็ยังเขาก็ยังเงียบอยู่เลย
ใช่ครับผมว่าก็คงเขาก็คง เจอกันในศาลกันแหละพี่
อืม
ก็คือวันที่20นี้ครับผม ถ้าอยากบอกเขาก็ คำเดิมอะครับก็เอาเงินมาคืนผมเถอะครับ <chuckles> ครับผม ครับ
เรายังมีความหวังอยู่ไหมคะกับคนเนี้ยว่าเราจะได้คืน
มีครับ มีเพราะว่า เราต้องมีความหวังอยู่แล้วพี่เพราะเราจะขึ้นศาลวันที่20นี้ ครับผม
อืม
เป็นการ
เขาครั้งแรกตั้งแต่ อืม
ตั้งแต่ มีเรื่องคดีความใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับเป็นการเจอเขาครั้งแรกครับ
ศาลที่อุดร
ไปขึ้นศาลที่อุดรใช่ครับใช่ครับ
เราคิดว่าในวันนั้นจะบรรยากาศการเจอกัน แชมป์
โอ้โฮ
จะสามารถคุยกับเขาได้ไหมหรือว่าแบบ
คือผมก็ภาวนาให้สามารถ
ไกล่เกลี่ย
เจรจาไกล่เกลี่ยได้ครับ
อืม
ผมภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆ คือแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วอะคือไม่มีใครอยากมามีปัญหาให้มันเพิ่มเข้ามาให้มันปวดหัวหรอกพี่ใช่ไหมถ้ามันไกล่เกลี่ยได้
อืม
ครับ ก็ไกล่เกลี่ยครับ
มีอะไรที่อยากจะคุยกับเขาไหมคะถ้าได้เจอหน้ากัน
ก็คำเดิมครับเอาเงินมาคืนผมเถอะครับ <chuckles> ไม่ผมก็ไม่มีคำอื่นเลยอะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็รอลุ้นอีกทีก็
ใช่ก็คือ
วันที่ 20
20 นี้ครับ20พฤษภา67เนี่ยครับ
อืม
ครับผม
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยไหมครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณนะครับ
<laughs>
แล้วกล้องนี้หน่อย